สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นไหมนี่ยายไทยๆจะ หาวิธีถนอมอาหารกินต่ออีก นี่คือต้นขึ้นช่ายบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ยายไทยๆก็จะมาเลาะเอากลีบเนี่ยออกพี่น้อง เอาออกให้ได้ประมาณนี้เด้อ เนี่ยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้ว ตัดให้ได้ระดับของขวดพี่น้อง จากเนี้ยเห็นไหมคะ ตรงนี้ ยายก็จะตัดเลย พี่น้องมันก็จะได้แบบนี้พี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่เขาไว้อย่างนี้เลยเด้อ แล้วเดี๋ยวเขาก็ เนี่ยอีตรงที่มันเขียวๆเนี่ยพี่น้องที่มันเห็นเห็นเขียวๆเนี่ยเห็นไหม ลูกเขาอะเดี๋ยวเขาก็จะออกมาอีกแล้วเราก็ เก็บเขากินได้พี่น้อง กินต่อไปได้แล้วไม่ต้องไปซื้อเขา ถ้าพูดถึงคนเดียวน่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เราก็กินต่อได้เลย ใส่น้ำทิ้งไว้คอยแต่เปลี่ยนน้ำอย่างเดียวพี่น้อง เราก็จะได้ของอย่างนี้กินได้พี่น้องเด้อขึ้นช่ายแช่น้ำไว้ มันก็จะได้กินต่อจ้ะเห็นไหม เราก็ไปวางไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง นะจ๊ะพี่น้องโอเคนะ โอเคค่ะเอาไว้ให้ดูนี่คือวิถีของยายไทยๆพี่น้อง อยู่อย่างนี้มันก็ต้องประหยัดมันออกมานิดนึงออกมาหน่อยนึง แล้วก็ตัดกินเอา เดี๋ยวเขาก็จะออกมาทุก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 แขนงอะที่เขาตัดอยู่เนี่ยเขาจะออกมาหมดเลย โอเคนะคะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะกับยายใจใจ